ดาวดวงน้อยผู้อยากรู้ สวัสดีครับหนูๆวันนี้ลุงเต้มีนิทานดีๆมาเล่าให้ฟังกัน ณ ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่มีดาวดวงน้อยชื่อ แสงแก้ว เธอเป็นดาวที่สว่างไสวและช่างสงสัยทุกคืนเธอมักจะมองดูเพื่อนดาวดวงอื่นๆ ที่ระยิบระยับอยู่รอบตัวและอดสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขาเป็นใครกันบ้าง คืนหนึ่งขณะที่แสงแก้วกำลังชื่นชมความงามของท้องฟ้าเมฆดำก็เคลื่อนตัวมาปกคลุมท้องฟ้าทำให้เธอมองไม่เห็นเพื่อนดาวดวงอื่นๆเลยแสงแก้วรู้สึกเหงาและกังวลมาก ทันใดนั้นมีดาวตกดวงหนึ่งพุ่งผ่านเมฆดำมา ฉันได้ยินความปรารถนาของเธอ ฉันจะมอบพลังวิเศษให้เธอ แสงแก้วรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้ออกเดินทางผจญภัย แสงแก้วเริ่มการเดินทางเธอได้พบกับดวงจันทร์ผู้ใจดีที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มดาวต่างๆให้ฟังทั้งกลุ่มดาวหมีใหญ่ที่คอยชี้ทางเหนือ และกลุ่มดาวค้างคาวที่เล่นซ่อนหาในยามค่ำคืน เมื่อแสงแก้วได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเธอก็เริ่มเปล่งแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดแสงของเธอก็สว่างจ้าจนสามารถส่องผ่านเมฆดำได้ทำให้ท้องฟ้ากลับมาสวยงามอีกครั้ง และแล้วแสงแก้วก็กลายเป็นดาวที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้าเพราะเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้และมิตรภาพ เธอได้เรียนรู้ว่าการกล้าตั้งคำถามและออกเดินทางตามหาคำตอบทำให้เราได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์มากมาย